นี่คือ ห้า สิ่งที่คุณต้องรู้เมื่อได้ไปเที่ยวอินเดีย อันดับหนึ่ง พวกเขาชอบขอถ่ายรูปกับชาวต่างชาติ คนอินเดียชอบถ่ายรูปกับชาวต่างชาติ โดยเฉพาะผู้หญิงฝรั่งหรือคนที่หน้าตาดี และดูสวยในสายตาของพวกเขา อันดับ สอง การใช้มือกินอาหารถือเป็นเรื่องปกติ การกินอาหารของคนอินเดีย เช่นอาหารประเภทแกงต่างๆ ผู้คนส่วนใหญ่มักจะใช้มือแทนช้อนหรือส้อม ซึ่งยังไม่นับรวมกับการเทอาหารแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย และบางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องมีภาชนะรองรับ อันดับ สาม ระบบการจราจรดูวุ่นวายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการขับรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ การใช้แตรส่งเสียงถือว่าเป็นเรื่องปกติ แถมยังใช้ตลอดเวลาแม้จะไม่มีเรื่องฉุกเฉินก็ตาม อันดับ สี่ แม่น้ำคงคาถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนที่นี่ใช้แม่น้ำแห่งนี้ในหลายบริบท ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการอาบน้ำ และถึงแม้ว่าหลายคนจะมองว่าค่อนข้างสกปรก แต่พวกเขาก็ไม่สนใจเพราะใช้กันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ อันดับ ห้า การจ้องมองหน้าถือว่าเป็นเรื่องปกติ การจ้องมองหน้าของคนอินเดียไม่ถือว่าเป็นเรื่องเสียมารยาท เพราะพวกเขาชอบจ้องมองคุณโดยไม่คิดอะไร แต่ถ้าคุณไปทำแบบนี้กับคนแถบยุโรปก็อาจจะมีปัญหาบางอย่างตามมาได้